สวัสดีทุกคนจะบอกว่าในตอนนี้ Brookhaven เนี่ยมันก็ได้อัปเดตล่าสุดคือมีบ้านใหม่มาใช่ไหมเอาล่ะในคลิปนี้เนี่ยเดี๋ยวเราแบบว่าจะมาสร้างบ้านหลังใหม่ล่าสุดกันอีกครั้งหนึ่งสร้างตรงนี้เลยละกันเฟิร์บนี่จะบอกว่าบ้านหลังนี้หาง่ายอยู่ ที่มาสร้างบ้านหลังนี้ก็เพราะว่าเดี๋ยวเราเนี่ยจะมาตกแต่งเพิ่มเติมบ้านหลังนี้ ให้บ้านหลังนี้กลายเป็นบ้านของ SCP ไปเลยละกันนะเอามาดูกันว่าเราจะทำยังไงอันดับแรกเลยนะ เราต้องแบบว่าเปลี่ยนสีบ้านให้มันแบบว่าดูทะมึนทะมึนดำๆไปเลยนะเฮ้ถึงแม้ว่าสีมันจะเปลี่ยนแค่นี้ก็เถอะทำให้มันกลายเป็นสีดำดำเทาอ่ะมันจะได้ดูแบบว่าสีมืดมืดมนมนๆหน่อย และต่อไปเนี่ยเราก็ไปที่ถังสีตรงนี้นะ แล้วเราก็ทำการเปลี่ยนธีมเมืองให้กลายเป็นเมืองสนิมนี่โดยการกดตรงนี้มาดูกันว่าจะเป็นยังไง บอกเลยว่าทั้งเมือง Brookhaven จะกลายเป็นเมืองสนิม มันก็จะโหลดนานนิดนึงนะ อ้าวมาแล้ว จะเห็นว่าตรงถนนเนี่ยมันก็จะเป็นเหมือนสนิมสนิมฝุ่นๆนะ ดูเหมือนเป็นเมืองเก่าหรือว่าเมืองร้างนั่นเองนะ แล้วมาตรงนี้นี่ก็จะเห็นว่าตรงถนนเนี่ยก็จะเป็นรอยแยกแบบนี้ บอกก่อนนะว่าคนในเซิร์ฟเนี่ยไม่เห็น เห็นแค่เราคนเดียว งั้นเราเริ่มไปทำการตกแต่งบ้านนี้ให้มันดูเหมือนบ้าน SCP เลยแล้วกันนะทำไมบรรยากาศข้างนอกเป็นแบบนี้ล่ะ โอ้โห บรรยากาศก็เป็นใจซะเหลือเกิน ฝนตกเหรอ เฮ้ย โอ้ฝนตกทุกคน โอ้โห นึกว่าหมอกลง ไปทำการแบบว่าตกแต่งบ้านให้ดูน่ากลัวดีกว่า แล้วคราวนี้เราเนี่ยจะชวนคนในเซิร์ฟมาที่บ้านเรา มาดูกันว่าภารกิจแกล้งคนจะสำเร็จหรือเปล่า <laughs> ก่อนอื่นเลยเราต้องตั้งป้ายให้มันดูแบบน่ากลัวน่ากลัวไว้ก่อนนะ โดยการตั้งป้ายนี้ไว้ตรงแบบว่าทางเข้าเลยนี่ ซึ่งป้ายนี้มันเป็นคำเตือนที่แบบว่าให้ระวังว่าที่นี่เนี่ยมันมีแบบเหมือนสารเคมีหรือว่ากัมมันตรังสีอะไรแบบนี้นะ แล้วก็พอเดินเข้าไปเนี่ยก็ทำการแปะป้ายนี้ไว้ตรงนี้ด้วยนี่แปะให้ตรงๆนะ มันก็จะตรงยากนิดนึงนะ ตรงแล้วนี่ก็จะเป็นป้ายที่บอกว่าตรงเนี้ยมันมีรังสีอันตรายนั่นเองนะ <laughs> ตกแต่งบ้านเราให้ดูน่ากลัวเข้าไว้ และต่อไปแล้วก็บอดี้มาวางไว้แบบนี้นะแบบว่าสร้างความแบบน่ากลัวมากยิ่งขึ้น แล้วก็วางไว้บนโต๊ะด้วยฟึบ <laughs> บนโต๊ะโอ้โหตัวใหญ่เกินโต๊ะอย่างเนี้ยแล้วพอเปิดเข้าไปในห้องนี้ก็วางอีกฟึบแบบนี้ วางให้มันดูแบบว่าน่ากลัวน่ากลัวเข้าไว้นะ แล้วก็ตกแต่งด้วยนี่เลยพ็อปไฟลุกนี่พ็อปไฟลุกบ้านไม่ได้ไฟไหม้นะ แต่ว่ามันคือทำให้มันดูน่ากลัวเหมือนพ็อปไฟลุกอะ <laughs> บ้านไม่ได้ไฟไหม้ทุกคนนะ มันคือพ็อปไฟลุก และต่อไปเราก็เอาสิ่งนี้วางไว้แทนที่จอดรถเลยฟึบนี่จะบอกว่าอันนี้เนี่ยมันดูเหมือนกับว่าเป็นที่อยู่อาศัยของ SCP นะ และเพื่อเพิ่มความน่ากลัวยิ่งขึ้นนี่เลย เราก็มาทำให้ไฟในบ้านดับให้หมดฟึบไฟดับนี่กดไฟดับนะ ถ้ากดคำว่าไฟดับเนี่ยไฟในบ้านมันก็ดับหมดแล้ว มันก็จะดูแบบน่ากลัวน่ากลัวขึ้นนะ หันหน้ามาหน่อยสิจ๊ะ SCP หันหน้ามาหน่อยอ่ะ SCP เราหันหน้ามาแล้ว คราวนี้เนี่ยเราจะให้ SCP เราเนี่ยไปแอบอยู่ในบ้านนะ จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยเราลงมาชั้น2ของบ้านมันมืดมากอ่ะต้องไฟฉายเราไหมล่ะ มืดขนาดนี้อุ้ยจะบอกว่าบรรยากาศมันให้อยู่นะบรรยากาศคือให้เลย นี่เลยเดี๋ยวเราจะให้ SCP เราเนี่ยมันนอนอยู่ตรงนี้ นอนเหมือนเป็นตัวทดลองอ่ะเหมือนทดลองตัว SCP อะไรแบบนี้ นอนสิจ๊ะนอนแล้ว ตอนนี้ SCP เราก็นอนลงไปแล้ว <laughs> ตอนแรกพี่นี้ว่าจะแต่งเป็น SCP ให้มันเหมือนกว่านี้ แต่ว่าเหมือนจัดนะ ทำให้เราโดนเอ้ยเดี๋ยวมีคนมาบ้านเรา เฮ้ยใคร เฮ้ยนายมาบ้านเหรอเฮ้ยนายทำอะไรอ่ะเฮ้ยนายมาบ้านทำไมเฮ้ยนายเป็นใครเฮ้ยนายอย่าวิ่งหนีดินี่นาย <laughs> มาดูบ้านเราก่อนก็ได้นะแล้วนายทำไมต้องใส่หน้ากากด้วยล่ะไปไหนอ่ะเฮ้ยเฮ้ยอ้าวอะไรเนี่ยอย่าบอกนะว่าเขาเห็น SCP นอนอยู่เขาก็เลยวิ่งไปเลยแล้วเราก็มาเจอนายคนนี้แล้วก็ทักทายกันไปทักทายกันมางั้นเดี๋ยวลองชวนพวกนายคนนี้ไปบ้านเรากันดีกว่าเราก็บอกกับเขาไปนะว่าไปบ้านเราไหม come home me ไปบ้านฉันไหมแล้วเขาก็บอกว่า TikToker ฮะ TikToker อย่าบอกนะว่าเขารู้จักเราอะฮะแต่ว่าเราก็ปฏิเสธไปก่อนแล้วกันนะเพราะว่าเราไม่อยากเปิดเผยตัวตนบอกนะว่าเขาเคยดูช่องพี่นิวใน TikTok เนี่ยเฮ้ย <laughs> ไปไหมนี่ไงเขาก็บอกโอเคอยู่นะนี่เขาบอกเขาโอเคนะงั้นเราพาเขาไปบ้านเรากันดีกว่า <laughs> มาดูกันว่าเขาจะกลัวหรือเปล่านะฟึบอ่ะวางเขาลงแต่ก่อนที่เราจะเข้าไปในบ้านเราเราขอส่งไฟฉายให้กับนายก่อนแล้วกันนะเพราะว่าในบ้านเรามืดมากเดี๋ยวนายจะกลัวอ่ะแล้วเขาก็ไฟฉายไปแล้วไปนายเข้าไปในบ้านกันเฮ้ยนายไปไหนอ่ะโอ้โหนี่คือเดินนำมาเลย <laughs> เดินนำลงไปข้างล่างเลยไม่กลัวเลยเหรอโอ้เดินนำเลยอ่ะเหมือนนายเคยมาบ้านเราแล้วเนี่ยโอ้โหเดินคล่องเชียวนี่นายมาอุ้ยตกใจอุ้ยนึกว่าผีมาเสื้อขาวเข้าไปในห้องนี้ดินายนี่ห้องนี้ห้องนี้มีของดีอยู่เอาไปไหนอะสรุปใครเป็นเจ้าของบ้านกันแน่เนี่ยเฮ้ยแล้วคนที่เราชวนมาเขาก็หายไปไหนแล้วเอ้าสงสัยว่าเขาจะออกไปแล้วโหแบบนี้ภารกิจแกล้งคนเราก็ไม่สำเร็จสิเนี่ยกลายเป็นว่าตอนนี้ SCP เรานอนหงอยเลยไม่ได้แกล้งคนถ้าเกิดเราเปิดตรงนี้ล่ะเป็นไงดูดิโอ้โห <laughs> มันเหมือนมากเลยอะนะเหมือนกับว่าเรากำลังทดลอง SCP จริงๆอะและเราก็มาตรงนี้แล้วก็มาเจอเธอคนนี้ดูเหมือนกับว่าเธออ้าว <laughs> เดี๋ยวเรายังไม่ทันพูดคุยกันเลยพอมาดูแบบนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเมืองเราเนี่ยกลายเป็นเมืองร้างจริงๆอะเนี่ยมันดูแบบขึ้นสนิมดูเก่ามากเฮ้ยเธอเฮ้ยเธอน่ะจะวิ่งไปไหนเราก็เลยพิมพ์แบบว่าชวนเธอไปบ้านเราอะว่าเธอจะไปไหมแต่ว่าเธอก็ทักทายเรานะอย่างนั้นอุ้มเลยแล้วกันนะมาดูกันว่าเขาจะยอมให้เราอุ้มไหมยอมแล้วเราก็ว้าไปบ้านเลยนี่ว้ามาที่บ้านเราแล้วฟึบวางเธอลงเอาไฟฉายไปด้วยเพราะว่าในบ้านเรามืดอะโอเคตอนนี้เธอเอาไฟฉายไปแล้วเฮ้ยเธอบ้านเราอยู่นี่ไม่ได้อยู่นู่นเอ้ยไปไหน <laughs> ไปไหนบ้านเราอยู่นี่เอ้ย เห็นเราไปเนี่ยหลงเหรอหลงทิศหลงทางเหรอแล้วเธอก็มาแล้วมาจะพาเธอเข้ามาในบ้านเธอเดินตามมาแล้ว มาเลยจ้ามาเลยจ้า มาแล้วนี่แล้วก็จะพาเธอมาตรงนี้มาห้องนี้เลยมาห้องนี้เลย เข้าไปแล้วก็กระโดดลงไปเลยฟึบ <laughs> รับรองว่าเธอเจอกับอ้าว เดี๋ยวเธอไม่โดดตามลงมาเหรอปรากฏว่าตอนนี้เธอหายไปแล้วเธอไม่โดดตามเราลงมาจนออกไปแล้วว่ะเอ้าเดี๋ยว <laughs> เอานี่ไง นี่ไงเธออยู่นี่เราก็เลยถามกลับเธอไปว่าทำไมล่ะทำไมเธอถึงออกมาล่ะฮะสงสัยว่าเธอจะกลัวนะเธอก็เลยแบบว่าไม่เดินเข้าไปอีกเลยและต่อไปเราจะมาสร้างบ้านโดยการใช้ prop แล้วกันนะนี่เป็นการออกแบบบ้านเองโดยใช้ prop เลยละกันนี่โดยการแบบว่าเอาอันนี้ออกมาเลยเราก็ทำการวางไปเลยนี่เรียบร้อยสองหลังแล้วกันนะเพราะว่าดูแล้วหลังเดียวมันดูแบบดูเล็กเกินไปนี่เราก็วางสองหลังแบบนี้นะเอ๊ะแต่รู้สึกว่าเธอคนนี้ที่เราชวนไปบ้านเมื่อกี้นี้นี่นาแล้วต่อไปเราก็ต้องมาประดับไฟตรงบ้านเราให้มันดูสวยๆนะนี่เอาแบบเสาไฟแบบนี้มาตั้งเลยตรงหน้าบ้านเราเนี่ยมันจะได้ดูสว่างนี่คือบ้านของ SCP ที่เราสร้างจากพ็อปแล้วก็เอาเสาไฟมาตั้งอีกด้านหนึ่งแบบนี้ โอเคสวยงามบอกเลยว่าสวยงามวางกรงขัง SCP ไว้ด้านหลังแบบนี้ มันจะได้ดูแบบว่าเพิ่มความหลอนยิ่งขึ้นรู้สึกว่าตอนนี้เราไม่สามารถวางพ็อปได้อีกแล้วนะพ็อปถึงขีดจำกัดแล้วและตอนนี้ฝนก็ตกลงมาอีกครั้งหนึ่งเหมือนเป็นใจเดี๋ยวเราลองทดสอบโดยการเข้าไปหลบฝนในบ้าน SCP เรากันดีกว่ามาดูซิว่า <laughs> จะบอกว่าพอเข้ามาแล้วอะมันก็ยังมีความฝนตกเข้ามาในบ้านพ็อปแล้วนะมันดูแล้วมันเป็นบ้านพ็อปที่กันฝนไม่ได้นะและตอนนี้ฝนก็หยุดแล้วโอเคบรรยากาศเป็นใจนี่เลยพี่นิวก็ให้ SCP มาอยู่ตรงนี้ <laughs> แต่เหมือนกับว่าในบ้านเรามาดูโล่งไปปะเดี๋ยวเราให้ SCP เนี่ยมาช่วยตกแต่งในบ้านเราดีกว่านะโดยการให้ SCP เนี่ยเอาเหมือนเอาที่นอนมาวางกันแล้วกันนะนี่เอาที่นอนมาวางแบบนี้จะบอกว่าแค่ที่นอนอันเดียวเนี่ยมันก็ดูแบบดูเต็มบ้านแล้วนะแล้วต่อไปก็วางตะเกียงไฟสักหน่อยให้ในบ้านมันดูดีนะเฮ้ย SCP มาหลังนี้มาหลังนี้มาหลังนี้หลังนี้ก็ตกแต่งเหมือนกันบ้านหลังนี้ก็ตกแต่งเป็นโซฟาแล้วกันนะนี่โซฟาแบบนี้นะแล้วก็ SCP ก็ไปนั่งแต่ดูเหมือนว่ามันก็ยังขาดอะไรอีกอย่างหนึ่งนะเอา SCP ทีวีสักหน่อยไหมล่ะแปะทีวีเข้าไปเดี๋ยวนะทีวีไปอยู่ในด้านนอกอะ <laughs> ทีวีต้องมาอยู่ด้านในดิต้องเหยียบเข้ามาหน่อยแบบนั้นแหละตอนนี้เราก็แปะทีวีในบ้านแล้วแล้วก็มีทีวีดูแล้วไหนขอเข้ามาดูหน่อยสิโอ้โหแจ่มโบ๊ะเลยนี่แล้วเราก็มานั่งดูทีวีแบบนี้นายนะมาเปิดทีวีให้หน่อยนายต้องเป็นคนเปิดเพราะนายเป็นคนสร้างทีวีนี้ขึ้นมาตอนนี้เราก็เปิดทีวีแล้วตอนนี้ดูเหมือนกับว่าเราเลี้ยง SCP เลยอะ <laughs> แล้วเราก็ทำการนั่งดูทีวีแบบนี้โอ้โหไม่คิดไม่ฝันว่าเราจะแบบว่าสร้างบ้าน SCP จากพ็อปได้อะแล้วส่วนอีกหลังนึงก็จะเป็นเหมือนเป็นที่นอนเป็นเตียงแบบนี้นะแล้วเราก็มานอนตรงเตียงแบบนี้โอ้โหได้เลยบอกเลยว่ามันคือบ้านชัดๆตอนนี้เรามี SCP แค่ตัวเดียวมันน้อยเกินไปเดี๋ยวเราจะไปทำการสร้าง SCP อีกตัวหนึ่งก็แล้วกัน <laughs> โดยการไปที่ห้องทดลองนี้เลยก็แล้วกันนะเพราะว่าห้องทดลองนี้มันเป็นห้องทดลองที่เราสามารถผลิต SCP ขึ้นมาได้เรามาเริ่มทำการผลิต SCP ตัวใหม่กันดีกว่ามายิงเลเซอร์เข้าไปแบบนี้นี่ยิงขึ้นมาแล้วก็ยิงสีแดงเข้าไปอีก แล้วตอนนี้เราก็ได้ SCP ตัวใหม่มาแล้ว <laughs> เฮ้ยลุกขึ้นมาแล้วโหนี่คือ SCP หญิงสาวตัวแดง <laughs> โอ้โหจะบอกว่า SCP ตัวนี้แข็งแกร่งมากทุกคนดูเป็นไงลอยตัวซิทอัพมาโอ้โหแข็งแกร่งเวอร์นี่เป็นไงโอ้ SCP ตัวนี้แข็งแกร่งมากเลยนะแสดงว่า SCP ตัวนี้ความสามารถพิเศษคือความแข็งแกร่งนั่นเองเดี๋ยวเราจะพา SCP ตัวใหม่ที่เราผลิตขึ้นมาไปบ้านอีกหลังหนึ่งที่เราสร้างไว้จากพ็อปแล้วเราก็จะพาเธอไปอยู่ในกรงนะไปอยู่ในกรงนะอยู่ดีนะอย่าดื้อนะอยู่ดีนะอย่าดื้ออยู่นั่นแหละ เธอมีชื่อว่า SCP หญิงสาวตัวแดงแล้ว SCP อีกตัวหนึ่งเราอยู่ไหนเนี่ยฮะอยู่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยอ๋อนี่ไง <laughs> ยืนโยกเยกอยู่ตรงนี้แล้วตอนนี้เราก็ได้เอา SCP ของเรามาขังรวมกันไว้แบบนี้แล้วก็จะบอกว่าภารกิจแกล้งคนของเรายังไม่สำเร็จเลยเดี๋ยวเราไปชวนคนมีดีกว่าแล้วเราก็มาเจอผู้หญิงคนนี้เขาก็ทักทายเราดีนะเราก็เลยชวนเธอไปว่าไปบ้านเราไหมอุ๊ยเธอบอกว่าชัวร์แปลว่าไปมาเลยอุ้มเลยดูเหมือนกับว่าใครมาจอดมอเตอร์ไซค์หน้าบ้านเรานี้อ้าวมีคนมาเยี่ยมเยียนแล้วอะนี่คือบ้านเราเองมาดูเลยใครมาเยี่ยมเยียนบ้านเราอะนี่คือบ้านเราเองนี่คือบ้าน SCP ของเรานะเราก็เลยถามเธอไปว่าเธอรู้จัก SCP หรือเปล่าแล้วเธอก็ตอบกลับมาว่าไม่อะไม่รู้จักนี่ตรงนี้ก็มีทีวีให้ดูนะมานั่งดูทีวีด้วยกันได้นะเข้ามา <laughs> เรามี SCP ด้วยนะนี่ SCP อยู่ตรงนี้เราก็เลยบอกกับเธอไปว่านี่คือ SCP นี่แหละคือ SCP ที่เธอไม่รู้จักแล้วเธอก็ตอบกลับมาว่าโอ้มันดูน่ากลัวน่ะโคตรน่ากลัวเอาใครมาปล้นบ้านเราเนี่ยแล้วเราก็ตอบกลับไปว่าไม่นะพวกเขาดูน่ารักออก <laughs> พวกเขาดูน่ารักเอ้าแล้วเธอก็ไปเลยอะเธอบอกว่าเธอจะไปเซิร์ฟเวอร์อื่นแสดงว่าเธอกลัวเราด้วยแล้วก็กลัว SCP ด้วยแล้วเธอก็ไปเลย <laughs> น่ากลัวตรงไหนเนี่ยเอาแต่น่ารักดูสิเนี่ยจะบอกว่า prop ใน Brookhaven เนี่ยก็สามารถแบบว่าเอามาสร้างเป็นเหมือนฐานทัพ SCP ได้วันนี้ขอตัวลาไปพร้อมกับ SCP แล้วกันนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะจุ๊บจุ๊บแต่ดูเหมือนกับว่ามีคนมายืนดู SCP เราให้นายนี่คือ SCP ของเราเองฮะมันคือตัวอะไรอ่ะมันน่ากลัวมากเลยอ่ะแล้วตอนนี้ก็มีคนมาดูเต็มเลย
I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful 'cause they try to be. They sit there being